วันนี้เสนอตอน ขี้จุ๊บ่ดีนะเจ้า วันนี้ใบเตยเลิกเรียนแล้วก็ตรงมาที่ร้านพลอยใสทันที
พี่บัวคำ
เจ้า
พี่บัวคำคนสวย วันนี้มีอะไรอร่อยอร่อยให้เตยกินบ้างไหมคะ เตยอ่ะหิวหิว
อืม มีขนมปังอยู่ในตู้เย็นน่ะเจ้าหนูเตย แต่บ่มีขนมเค้ก วันนี้มีลูกค้าสั่งเค้กนักขนาด
อ
ปี้ต้องช่วยแม่หนูทำทั้งวันเลย
ื ม
นี่ก็เพิ่งจะได้พักกำเดียวนี่แหละเจ้า
ไหนไหนไหนขนมปังอยู่ในตู้เย็นไหนเอ่ย ว้าเจอแล้ว ดีจังเลยค่ะ งั้นเตยไม่เกรงใจแล้วนะคะ อร่อยจังเลยค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย เอ อร่อยมากๆ เนี่ยภาษาเหนือเขาพูดว่ายังไงนะคะ
ต้องอู้ว่า ลำขนาดนักเจ้า ลำ หมายความว่า อร่อย ส่วนขนาดนัก แปลว่ามากเจ้า
ลำแต๊แต๊ใช่แล้วค่ะ ลำแต๊แต๊เลยขนมพี่บัวคำ อืม พี่บัวคำรู้ไหมคะว่าสองวันก่อนเนี่ย เตยไปเดินที่สยามสแควร์แล้วไปเจอบอยปกรณ์มาด้วยนะคะ
แต่ก็หนูเตย หนูเตยบ่ได้เป็นคนขี้จุหนา
เปล่าเปล่าเปล่า พี่บัวคำทำไมมาพูดจาอย่างนี้อะคะ พูดไม่สุภาพเลยอะ เตยกำลังกินขนมปังอร่อยๆอยู่ดีๆ พี่บัวคำก็มาพูดอะไรขี้ๆก็ไม่รู้อ่ะ
อืม พี่บัวคำพูดจาไม่สุภาพตรงไหนเจ้า
ก็ตะเกียเตยได้ยินพี่บัวคำพูดว่าขี้ ขี้ ขี้จุอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อ พี่บัวคำอ่ะพูดว่าหนูเตยน่ะขี้จุ
นั่นแหละค่ะ ดูสิทำให้ขนมปังของเตยหมดอร่อยไปตั้งเยอะ ถ้าพรุ่งนี้เนี่ย พี่บัวคำไม่ทำเค้กไวท์ช็อกโกแลตของโปรดของเตยให้แล้วก็ เตยจะงอนพี่บัวคำจริงๆด้วย
อันแน่ หนูเตย ใครอยากกินเค้กก็บอกปี้ซื่อๆก็ได้เจ้า ส่วนคำว่าขี้จุเนี่ย เป็นคำภาษาเหนือ หมายถึงพูดโกหกเจ้า
อ๋อ ขี้จุ แปลว่าพูดโกหกนี่เอง แต่ว่าเตยอะเห็นจริงๆนะคะ เตยยังเข้าไปขอถ่ายรูป แล้วก็ขอลายเซ็น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เตยอะก็ชวนเขามาทานเค้กที่ร้านของเราด้วย เตยว่าพี่บัวคำอะน่าจะเตรียมแต่งตัวสวยๆ รอคุณบอยปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเตยจะถ่ายรูปมาติดผนังร้านให้ยังไง
หนูเตย ขี้จุบ่ดีนะเจ้า
เตยอู้ เตยอู้จริงๆนา บ่ได้ขี้จุ นา ปี้บัวคำคนงาม เชื่อเตยเถอะเตอะเจ้า
หนูเตย อู้บ่ถูกนะเจ้า ตี้ถูกอะต้องอู้ว่า เตยอู้แต๊แต๊นะเจ้า บ่ได้ขี้จุ ปี้บัวคำคนงาม เจื้อเตยเต๊อะเจ้า ต้องอู้จะอี้ถึงจะถูกเจ้า
อืม ค่ะค่ะค่ะ เตยจะจำไว้
อืม โอ้พุทโธธโมสังโฆ บอย บอยปกรณ์มาร้านเฮาเจ้าหนูเตย
พี่บัวคำอย่ามาขี้จู้เตยซะหน่อยเลย เตยไม่เชื่อหรอก
ปี้บ่ได้ขี้จุนะเจ้า มาแต๊แต๊เจ้า
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด บอยปกรณ์มาร้านเราจริงๆด้วย อ่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เมนู ปากกา สมุดจด เตยเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ พี่บัวคำไปเลยไปเลย รีบเข้าไปรอรับออเดอร์เลยค่ะ เดี๋ยวเตยจะรอถ่ายรูปให้
จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะเจ้า
เร็วๆนะคะ